การครบรอบ 160 ปี TAG Heuer ได้เปิดตัวนาฬิกา Limited Edition เรือนใหม่ กับ TAG Heuer Carrera 160 Years Montreal Limited Edition นาฬิกาโครโนกราฟที่ได้รับแรงบันดาลใจจากนาฬิกา Heuer Montreal รุ่นคลาสสิกจากปี 1972 แม้ว่าเรือนใหม่จะไม่ได้อิงรูปแบบดั้งเดิม ไม่ได้มีคำว่า Montreal กำกับบนหน้าปัด ไม่ได้อิงรูปแบบตัวเรือนจากอดีตที่มีสไตล์โค้งมน แต่เป็นรูปแบบตัวเรือนของ Carrera รุ่นใหม่ แต่สิ่งที่ยังคงไว้คือการใช้สีน้ำเงินแดงเหลือง ที่สื่อถึง Heuer Montreal ในอดีต ตัวเรือนทำจากสเตนเลสสตีลขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 39 มิลลิเมตร ขับเคลื่อนด้วยกลไก Calibre Heuer 2 โดยกลไกจะมีโรเตอร์ออกแบบพิเศษสำหรับการครบรอบ 160 ปี จำกัดจำนวนการผลิตที่ 1,000 เรือน สนนราคาที่ 258,500 บาท แม้ว่าเรือนนี้จะไม่ได้เป็นการกลับมาของรุ่นในอดีตแบบ1ต่อ1แต่ต้องยอมรับว่าเรือนนี้เป็นหนึ่งในนาฬิกาโครโนกราฟที่สวยที่สุดจาก TAG Heuer ในปี 2020 นี้